น่ะก่อนจ็อบมาไต้หวันนะทุกคนเชื่อป่ะคือจ็อบไปขอพรที่เล่าว่าทำไมถึงต้องเป็นที่ไต้หวันนะครับ เราเลือกมาที่ไต้หวันตอนแรกเพราะว่าผู้ชาย
คือกูไม่รู้แต่ก่อนฉันคิดว่าที่ไต้หวันมีผู้ชายแค่คนเดียวนะ เราก็เลือกมหาลัยจากเออผู้ชาย ความรักชนะทุกอย่าง
เพื่อ แบบเรื่องผู้ชายมันทำให้เราตั้งใจเรียน
ถ้าไม่ได้ทุนก็คงไม่ได้มาเพราะไม่มีเงินกูบอกตรงๆไม่รู้อะไรเลย เราไม่มีปัญญาได้แน่นอนหนึ่งเออพูดได้ได้ทุนไอ
เออ เออ พูดได้ไหม
ซี ดีเอฟอืม
เออพี่นายเป็นรุ่นที่เท่าไหร่
Saran in Taiwan.
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์ไต้หวันนะครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าว่าทำไมถึงต้องเป็นที่ไต้หวันนะครับ ก็คือทำไมถึงต้องเลือกมาที่ไต้หวัน แต่ว่าเอาจริงๆคือคลิปเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกและก็ความคิดเห็นส่วนตัวของจอบล้วนๆว่าทำไมเราถึงเลือกมาเรียนที่ไต้หวันตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูช่องจอบนะครับหรือว่าเข้ามาดูช่วงที่จอบเป็นแบบสะร่านอินไต้หวันไปแล้วที่ไปผับแบบลาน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 แบบเดียวทุกคนเอาเข้าประเด็นเลยนะ ตอนแรกที่จอบเลือกมาเรียนที่ไต้หวันเนี่ยเพราะว่าเราตั้งไว้สามอย่างจอบอยากเรียนปริญญาโทจอบอยากเรียนภาษาที่สามก็คือภาษาจีน แล้วก็อันที่สามก็คือต้องไปหาผัวทุกคน <laughs> ก็คือไปหาแฟน และเราเลือกมาที่ไต้หวันเนี่ยเพราะว่าเราก็เป็น taste เก้ง taste เอเชีย เราชอบคนเอเชีย ชอบพวกตาตี่ <laughs> ก็คือผู้ชายล้วนๆเลยทุกคน ตอนนั้นเนี่ยเรารู้ว่าที่ไต้หวันเนี่ยมันมีทุน แต่ก็เราเริ่มจากศูนย์เลยนะ แล้วเราก็มาเริ่มเรื่องหาทุน แต่เดี๋ยวเราไปพูดในอีกคลิปหนึ่งว่าทำยังไงถึงมาได้ทุน แล้วก็มาอัปเดตทุนในปี สองพันยี่สิบสอง กันว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วอะไรนะทุกคน <laughs> แล้วเราอยากเรียนภาษาที่สามด้วยก็คือภาษาจีน เราเลือกภาษาจีนกับปริญญาโทด้วยกัน เราก็เลยเลือกมาที่ไต้หวันเพราะว่าเราอยากมาที่ไต้หวันนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปพูดอีกคลิปหนึ่งเรื่องทุนไต้หวัน แต่ว่าใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเรื่องทุนนะครับไปดูก่อนในคลิปนี้กับคลิปนี้ แล้วจอบตั้งคำถามไว้ใน Facebook ว่ากำลังจะอัปเดตเรื่องทุนในไต้หวันอีกรอบหนึ่งก็คือถ้าเกิดใครมีคำถามมาไปพิมพ์คำถามเข้าไว้ในนั้นหน่อย แต่อย่าถามยากนะแต่ตอบไม่ได้ ประเด็นเลยที่จอบแบบอยากอัดคลิปเนี้ยเพราะว่าอยากอัดคลิปให้สำหรับคนที่แบบกำลังลังเลอยู่ว่าจะมาเรียนต่อที่ไต้หวันดีไหมหรือว่าแบบตอนแรกสมัครทุนไว้แต่ว่าแบบหมดไฟแล้วอะก็ลองถามตัวเองอีกทีหนึ่งว่าแบบฉันอยากมาเรียนที่ไต้หวันเพราะว่าอะไร ถ้าเกิดสมมติว่ามาเพราะผู้ชายเนี่ยก็มาที่นี่เลย <laughs> แต่ก็จริงอ่ะทุกคนถ้าเกิดมันเป็น taste เก้งก็มาเรียนที่นี่เหอะได้ทั้งเรียนแล้วก็ได้ทั้งแฟนด้วย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่คนที่กำลังหมดไฟแล้วกำลังดูว่าจะมาเรียนที่ไต้หวันดีไหมนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฮึบสู้ครับแล้วก็ตั้งใจเตรียมเอกสารเพราะว่าจ๊อบจำได้ว่าช่วงมกราของเมื่อตอนสองปีที่แล้วเนี่ยจ๊อบก็แบบ lost มากก็แบบจะมาไต้หวันดีไหมทุกคนสุดท้ายแล้วก็เราตัดสินใจมาแล้วเราก็ happy มากกับตอนที่เราอยู่ตอนนี้เรื่องภาษาจีนนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะทุกคนเราว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินเหมือนจ๊อบมั้งว่าแบบภาษาจีนมันเป็นภาษาที่ยากมากๆใช่ปะแล้วแบบเราอายุโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆเราจะเรียนภาษาที่สามได้หรอซึ่งภาษาจีนมันยากมากพูดเขียนตัวเฉียอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดแต่แบบพอจอบมาจริงๆแล้วอ่ะทุกคนถ้าเกิดเรามีเวลานะแล้วไปเรียนภาษาจีนที่ซือต้านะเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเรื่องภาษาจีนแยกเยอะปะ คลิปใหญ่คลิปนึงเรื่องภาษาจีนว่าคือภาษาจีนที่ไต้หวันนะทุกคนมันสอนให้จอบพูดได้จริงๆนะถึงตอนนี้เรายังไม่ได้แบบ professional มากใช่ไหมครับแต่ว่าจอบก็รู้สึกว่าเราก็ยังใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกคนแล้วก็เราเอาไว้นัดคุยกับผู้ชายได้อะไรเงี้ยคุยกันจีบกันหาแฟนได้อย่างเงี้ยก็คือสำเร็จแล้วปะ คนเรามันจะเรียนภาษาจีนไปทำไมวะ นอกจากกีเป็นใบเบิกทางในชีวิตแล้วเนี่ยสองก็คือภาษาทุกคนภาษามันทำให้แบบเราเปิดโลกได้เยอะขึ้นมาก เปิดโลกคือยังไงก็มาที่ไหนแล้วเราก็ได้เข้าใจอะไรที่เราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะเข้าใจอ่ะ ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะแบบคุยกับคนจีนรู้เรื่องอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยจ๊อบก็อยากบอกกับคนที่กำลังลังเลว่าจะเริ่มเรียนภาษาที่สามดีไหมใครที่บอกว่าแก่ไปแล้วแล้วจะเรียนภาษาที่สามได้ไหมอันเนี้ยจ๊อบว่าก็ไม่รู้ว่ะ โดยส่วนตัวนะ เราอะกับเพื่อนเพื่อนเราที่เป็นรุ่นพี่ที่มาเรียนภาษาจีนนะเขาก็ยังเรียนกันได้อยู่นะ ก็ไม่อยากให้ท้อทุกคนอยากให้ทุกคนมีกำลังใจในการเริ่มต้นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ก็แบบเป็นใบเบิกทางอีกหนึ่งอย่างที่แบบทำให้เราไปสู่ข้อที่สามได้ก็คือเรื่องการหาแฟน อันนี้คือเป็นเอกผลที่ข้อหนึ่งอะทุกคนคืออะไรรู้ป่ะตอนที่จอบแบบบอกหมายถึงบอกเพื่อนรอบตัวนะก็บอกพวกมันว่าว่าแบบจะไปเรียนปริญญาโทต่อที่ไต้หวันนะพวกมันคือไม่มีใครคิดเลยว่าเราจะไปเรียนต่อจริงๆเพราะมันคิดว่ามึงจะไปหาผัว แต่ก็คือทุกคนก็รู้ใจไงว่าจะไปหาแฟนที่นี่ถามว่าในสามข้อนี้เราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างปริญญาโทเนี่ยก็ใกล้จะจบแล้วเหลืออีกเทอมหนึ่งซึ่งมัน time flies แบบเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะทุกคนส่วนเรื่องภาษาจีนเนี่ยก็พอพูดได้บ้างแต่ว่าแบบถ้าถามว่ามันพอใจกับที่เราอยากได้หรือยังมันยังเพราะว่าเทอมหน้าจอบว่าตั้งใจจะไปเรียนภาษาจีนอีกคอร์สหนึ่งส่วนเรื่องแฟนเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็เออรักเอยเตยหอมก็นั่นแหละเราว่าที่ไต้หวันมันมีคนที่แบบพร้อมจะรักคนจริงๆอันนี้ในความคิดเรานะแบบว่าที่เราดูของเราไม่ใช่ของเราเราดูจากเพื่อนเราอย่างเงี้ยก็ที่ไต้หวันเขาก็ค่อนข้างเปิดกว้างจะบอกว่าเชื่อป่ะหลังจากที่เราทำคลิปแรกๆไปตั้งแต่ตอนที่จอบกักตัวอยู่อะไม่คิดว่าจะมีคนที่แบบดูคลิปเราแล้วก็แบบทำให้อยากมาเรียนต่อที่ไต้หวันได้เยอะขนาดเนี้ยซึ่งมีคน inbox กับคอมเมนต์เยอะมากเลยนะแล้วเราก็แบบดีใจมากเลยนะว่าแบบอยากมาเรียนต่อเพราะว่าเราทำคลิปอันนั้นนะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปมันเกิดประโยชน์กับทุกคนเราก็เลยอยากจะมาทำคลิปเรื่องทุนต่อเรื่อยๆแล้วเราก็อยากจะไปอัดคลิปรีวิวเรื่องมหาลัยมีใครที่อยากดูมหาวิทยาลัยไหนเป็นพิเศษไหมแต่ที่จ๊อบไปอัดแล้วก็มีแบบอยู่จำนวนหนึ่งแล้วแล้วก็จะรีบตัดให้มา พูดเร็วเกินไปปะ ก็จะรีบอัดก็จะรีบตัดมาให้ทุกคนดูครับขอกลับมาที่เรื่องหาแฟนที่ไต้หวันนะครับถ้าเกิดใครที่โฟกัสจุดนี้จริงๆว่าตั้งใจจะมาหาแฟนจริงๆอ่ะตอนนั้นน่ะก่อนจ๊อบมาไต้หวันนะทุกคนเชื่อป่ะคือจ๊อบไปขอพรที่พระแม่ลักษมีที่เกสรแล้วแบบเราขอสองข้อมั้งหนึ่งเนี่ยขอให้เราได้มาไต้หวันสองเนี่ยก็คือขอให้เรามาแล้วเราได้เจอคนที่แบบใช่กับเราจริงๆซึ่งเออใครจะไปรู้วะไม่รู้ว่ะแต่ว่าก็ก็ save รูปมีมพระไว้เยอะมากนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราเชื่อมากอ่ะแล้วก็อ่ะไม่เชื่อก็ต้องลองอ่ะใครจะไปรู้ถูกไหมอย่าลืมนะ
คือสภาพ
และเราก็มาบังเอิญเจอพี่นัทนะครับแบบไม่ได้ตั้งใจ
กูเพิ่งอาบน้ำ
<laughs> พี่นัทอะไรที่ทำให้พี่นัทมาที่ไต้หวัน
อันใหม่ได้ไหมพอ
พี่นัท พี่นัทเปลี่ยนชุดพี่นัท ไหนบอกว่าธรรมชาติธรรมชาติไง
นี่คืออยู่บ้านนี่คืออยู่บ้าน
ตอนอะไรที่พี่นัทตั้งใจมาไต้หวัน
ผู้ชาย
ผู้ชาย เห็นไหมใครๆก็มาเพราะผู้ชายเนาะทำไมพี่นัทถึงมาเพราะผู้ชายตอนนั้น
คือมันเริ่มมาตั้งแต่สมัยเรียนนะสมัยเรียนที่ไทยเออหมายถึงว่าสมัยเรียนที่
อ๋อ ถ้าลำบากใจก็ไม่ต้องเล่านะพี่นัทเอาแบบสบายใจ
ป. ตรีอะไรอย่างเงี้ยอืม ไม่หรอกเขาน่าจะรู้กันทั้งไทย <laughs> เราก็เลือกมหาลัยจากเออผู้ชายใช่พอป.โทก็อีกรอบนึงเออแต่ว่าไม่ใช่คนเดิมนะอืมจริงๆคือเราไม่ได้แบบรู้จริงๆคือเราไม่ได้รู้เลยว่าเราอยากเรียนอะไรหรือว่าอยากเรียนที่ไหนไม่ได้
อ๋อ เออ เออ แต่ว่า
ไม่ได้หาข้อมูล
ถือว่าเป็นคนมีโกในชีวิต
อืม passion ใช
เออแต่เรื่องนี้เราว่ามันทำดีนะเรื่องแบบเรื่องผู้ชายมันทำให้เราตั้งใจเรียนเพื่อ
่ ความรักชนะทุกอย่างเออแล้วตอนนั้นมีเวลาแค่ประมาณแบบหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยพอเริ่มพอเรารู้ตัวแล้ว
เออ
<laughs> เรามีความรักเออ
หล่อเธอแค่เตรียมตัวแค่เดือนเดียวเองเหรอ
ใช่แบบเตรียมเอกสารทุกอย่างเพราะว่าเพราะว่าหมายถึงว่าเราไม่ได้หาเองเลยเราไม่รู้จะหาไงอ่ะนึกออกปะเป็นภาษาจีนตอนสมัยแบบ
เออ เอาแต่ตอนนั้นคนยังมาไต้หวันไม่เยอะนะตอนที่พี่นัทมา
สองพันสิบเจ็ดอ่ะอะ
โอ้ย
สมัยนั้นมันยังไม่มีรีวิวไม่มีอะไรให้กูดูทางนั้นเออคือกูก็ต้องให้แบบว่าผู้ชายอ่ะเขาก็อยากให้เรามาไง
เออ เออ เออ
เออเขาก็ไปหาดินดนหามาให้กูจนได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเออเขาก็หามามีให้อ่ะเราก็เลือกอันที่แบบมันอยู่ในเมืองอ่ะอืมตอนนั้นเรา
เออ อืมมหาลัยใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
ใช่แล้วตอนนั้นเราคิดแค่ว่าถ้าไม่ได้ทุนก็คงไม่ได้มาเพราะไม่มีเงินแม่ก็คงไม่ให้มาหรอกนึกออกไหมแต่มันแบบบังเอิญกูดันได้ทุน
เล่าได้ไหมเรียกว่าพี่นัทได้ทุนอะไร
อ่าพูดได้ได้ทุนไอ
พูดได้ไหม
ซี ดีเอฟอืม
เออพี่นัทเป็นรุ่นที่เท่าไหร่
คือไม่รู้ว่ามันมีกูบอกตรงๆไม่รู้อะไรเลย ไอ ซี ดี เอฟ นี่ก็คือผู้ชายแค่บอกเออไม่มีทุนนะ ไอ ซี ดี เอฟ เราก็ไม่รู้ว่ามันยากง่ายหรืออะไร
ทุกคนไอ ซี ดี เอฟ คือได้ยากมากนะคือตอนทุกวันเนี้ยทุกวันนี้คือได้แบบได้ปีละแบบสามถึงห้าคนไม่เกินอ่ะ
เออแต่กูไม่รู้ ใช่กูรู้แค่แบบว่ามันมี เอ็ม โอ อี มี ไอ ซี ดีเอฟ อะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่า
เออ
เอ็ม โอ อี เราไม่ได้หรอกเราไม่มีปัญญาได้แน่นอนหนึ่งเพราะว่า
เออ เออ
เอ็ม โอ อี เป็นที่รู้จักของทุกคน
มึงกูเลิกมองชุดมึงไม่ได้
<laughs> คือ เอ็ม โอ อี อ่ะตอนสมัยนั้นเรารู้สึกว่ามันได้ยากเพราะว่ามันเป็นแบบทุนรัฐบาล
อ๋อ
ซึ่งใครๆก็รู้จักทุนรัฐบาลอยู่แล้วเวลาแบบนึกถึง
ทุนรัฐบาลก็ได้ยากอยู่หรอป่ะแบบเพชรยอดมงกุฎอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออพอพูดชื่อมาว่าทุนรัฐบาลอะ
เออ
เออตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าไอ
เออ
ซี ดี เอฟ ดีกว่าไหมมันอาจจะไม่ค่อยมันดูแบบไม่ค่อยมีคนรู้จักอะซึ่งกูเองก็ไม่รู้จักคือตอนนั้นกูรู้จักแค่ เอ็ม โอ อี แต่ ไอ ซี ดี เอฟ เนี่ยก็รู้ว่าเออก็โปรโมทให้ ไอ ซี ดี เอฟ เลยละกันเพราะจริงๆเขาก็แบบว่าเขาก็อยากให้ทุกคนมาสมัครเยอะๆเออ
อ่ะ อ่ะ อ่ะหยุดก่อนเดี๋ยวขอเล่าเรื่องพี่นัทไว้ใน อี พี ถัดไปได้ไห้มใครอยากฟังเรื่องพี่นัทต่อพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะครับแต่ว่าแค่อยากบอกว่าเราเลือกมาที่ไต้หวันตอนแรกเพราะว่าผู้ชาย
ได คือกูไม่รู้อะไรเลยใช่
อยาก <laughs> แต่เราเราก็เป็นเหตุคนหนึ่งนะเพราะเรารู้ไงว่าเรา test เก้งไต้หวันถูกไหมพี่นัท
ใช่แต่ตอนนั้นอะอันเนี้ยคือกูอะ
<laughs> ไม่
<laughs> คือกูมีแฟนมาอยู่แล้วไงตั้งแต่อยู่ไทยตอนนั้นก็เลยไม่รู้ไม่รู้หรอกเออรู้แค่ว่าแบบ
อ๋อ ผู้ชายไต้หวัน เออพี่นัทอยาก
เออต้องมาให้ได้อะไม่งั้นมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วมึงถ้าสมมติกูไม่ได้มา
อยาก เหลือแต่
เอออยู่ไทยก็ไม่เหลืออะไรแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นอะถ้ากูไม่ได้มาก็คงแบบฉันคงไม่มีความรักแล้วแหละชาติเนี้ยเออแต่ที่ไหนได้ ต้องต้องรอ อี พี สองป่ะเพราะว่า
อ๋อไอพีสอง
พอถึงเวลาเราก็รู้แล้วแหละว่าอ๋อมันไม่ได้มีผู้ชายคนเดียว
แล้วเดี๋ยวมาละ ผู้ชายไต้หวันเยอะมาก
แต่ก่อนฉันคิดว่าที่ไต้หวันมีผู้ชายแค่คนเดียวนะ ก็คือคนเนี้ยที่แบบที่ฉันเคยรักอ่ะ
เออ
แต่พอฉันมาถึงอ่ะ ฉันก็รู้ว่าเอ้า
มันมีแบบ
มันไม่ได้มีคนเดียวนี่
เออ อีเนาะ
เออ
เอออยากให้พี่นัทฝากอะไรถึงคนที่อยากมาไต้หวันเพราะว่าผู้ชายเหมือนกัน
อยากจะมาเหรอ ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ ถ้าสมมติว่าถ้าบอกว่ามาเพราะผู้ชาย กูเชื่อเลยว่าสำเร็จไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมึง
คือต้องเสร็จนะว่าถ้าเกิดแบบผู้ชายยังไงก็เสร็จมึงคือผู้ชายอะไรเราก็ทำได้
เราเคยเออ นี่เคยถามนะรุ่นเออไปเห็นสัมพงสัมภาษณ์อะไรใช่ป่ะแบบว่าถ้าเขาบอกว่าอยากมาเรียนต่อเมืองนอกเพราะอะไร
อืม
บางคนบอกว่าอ๋อฉันอยากเรียนด้านนี้ บางคนบอกว่าเออฉันเออโอเคก็มีก็มีก็มีสอบติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ว่าทุกคนที่กูถามว่ามาเพราะอะไรมาเพราะแฟน
เอ่อเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิต แต่แต่ว่า
มาเพราะผู้ชายได้มาทุกคนได้มาทุกคนจริงๆ
ได้หมดเลย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มา
ใครๆก็มาเอาผู้ชาย
อืมใช่
แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องพี่นัทเพิ่มต้องทำยังไงนะ
ก็ต้องแบบว่ากดแชร์กดไลค์
แล้วก็ฝากรายการมาด้วย
รายการหลังร้านเราปิดตอนนี้เป็นซีซั่นสองแล้วนะ เพราะว่าซีซั่นหนึ่งก็คือจบไปแล้วตอนช่วงปีใหม่
ปีใหม่
นี่เป็นซีซั่นสอง
หลังๆเราปิดตา
รับรองว่าทุกคนจะได้รู้เรื่องราว insight
แบบไม่ตัดคลิปอี
แบบไม่มีสคริปต์ไม่มีบทอ่ะ
ขอบคุณพี่นัทมากสำหรับวันนี้ ให้พี่นัทปิดรายการให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กด subscribe กดแชร์ที่ช่องเพจสรันอินไต้หวันด้วยนะครับ
สาราอินไต้หวันแล้วก็อย่าลืมส่งระเบิดมาให้ดูที่ NuttillX ไอ จี นะ ไอจี
ต้อง
ติ๊ง
ส่งให้หนูด้วยดี ส่งให้หนูด้วยดี
อันเนี้ยได้เยอะแล้ว ส่งมาให้กูบ้างเถอะกู
ส่งมาให้หนูด้วย โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ครับไปก่อนนะครับวันนี้ไปนอนละไปแล้วเอ้ย
แต่ส่วนใหญ่ที่บอกว่าถ้าเกิดมาเรียนที่ไต้หวันเพราะผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะได้มา
ได้มาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ทุน
ใช่ใช่
ดังนั้น